ถามจริงๆคุณใครซื้อครีมกวนเองแบบนี้บ้าง จริงๆก่อนทำคลิปนี้หมองมีคอมเมนต์ไปบอกทางต้นคลิปแล้วนะ ซึ่งหมองคิดว่าเขาอ่ะน่าจะไม่รู้นะคะว่าเนี่ยเป็นการทำผิด ความไม่รู้เรื่องแรกก็คือไม่รู้ว่าเนี่ยผิดกฎหมายนะ การจะแบ่งบรรจุครีมใดๆก็ตามนะคะ หรือว่าเอาครีมที่มีอยู่ในขวดเดิมมาผสมทำเป็นขวดใหม่แบบนี้ค่ะ ผิดกฎหมายการผลิตนะคุณถ้าเกิดมีการทำขาย หลายคนอาจจะเคยไปที่โรงพยาบาล แล้วเราได้รับยาจากโรงพยาบาลมาอยู่ในลักษณะที่เป็นตลับเห็นไหมคะที่เป็นตลับครีมแบบนั้นนะคะ ถ้าเราเห็นที่หลังบ้านของห้องยานะเขาจะมีแบบระบุชัดเจนขออนุญาตถูกต้องว่าเนี่ยคือสถานที่ผลิตนะคะ ซึ่งตามหลักเภสัชกรรมเขาจะมีหลักการ sterile อยู่นะ ความไม่รู้ข้อที่ 2 ก็คือว่าสารออกฤทธิ์ที่อยู่ในครีมนั้นๆเนี่ยจะออกฤทธิ์ได้ไม่ดี คือเชื่อเลยเภสัชนักวิทย์เห็นคลิปนี้แล้วร้องไห้อะการที่เราจะตั้งตำรับครีมใดครีมหนึ่งออกมาเนี่ยค่ะมันจะต้องมีการคิดหลายอย่างเลยคุณค่า pH เหมาะสมไหม non active ingredient ก็คือตัวที่อาจจะไม่ได้ออกฤทธิ์ในสูตรเนี่ยมาเป็น barrier ให้ตัวที่ออกฤทธิ์แต่ซึมไม่ได้หรือเปล่า รวมถึงสารสำคัญที่ใส่เดี๋ยวเขาเกิดปฏิกิริยากันเองจนทำให้ออกฤทธิ์ไม่ได้มาแล้วอย่าคิดนะว่าถ้าเอา active ขาวมาผสมกับขาวจะทำให้ขาวมากขึ้นผิดนะคะ อย่างเช่น AHA เป็นสารผลัดเซลล์ทำให้ผิวขาวใสใช่ไหมเอามาผสมกับวิตามินซีบางอนุพันธ์ในสูตรทำให้วิตามินซีออกฤทธิ์ไม่ได้นะ ความไม่รู้ข้อที่3มองว่าข้อนี้ควรจะรู้นะ <laughs> ก็คือไม่ sterile เลย เราเคยซื้อครีมหรือว่ายาทาผิวบางตัวไหมคะ หลังจากเปิดใช้เขาจะมีระบุเป็นสัญลักษณ์ข้างกล่องว่าเปิดแล้วใช้ได้ 6 เดือน เปิดแล้วใช้ได้ 12 เดือนแบบนั้นนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากเปิดเนี่ยสภาวะแวดล้อมมันเปลี่ยนไป พวกเชื้อโรคต่างๆ เข้ามาเจริญในครีมได้ดี เพราะฉะนั้นอายุมันก็จะเปลี่ยน อันนี้เหมือนกันเปิดแล้วผสมใหม่จะได้อายุครีมตัวนั้นใหม่ซึ่งสั้นลงนะคะ ผิดตามหลัก sterile อย่างแรงคุณคือเห็นคลิปนี้นะ ถ้าเป็นอาหารเสริมต้องบอกว่ากิน 1 วันสวดอภิธรรม 7 คืน